สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาไกลถึง สระบุรีอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ เพื่อจะมาพบกับ ไก่ชนิดหนึ่งซึ่ง มันไม่ค่อยมีขายในตลาดนะทั้งที่ รสชาติมันนะเขาบอกว่ามันอร่อยกว่าไก่ธรรมดานะครับ มันคือไก่งวงนะครับ ไก่งวง ซึ่งผมประสานงานกับเจ้าของฟาร์มเขาแล้วก็ เขาให้ผมมาดูหน่อยว่ามันเป็นเพราะอะไรเนี่ยเขาจะส่งออกต่างประเทศก็ส่งไม่ได้ แล้วก็ตลาดเนี่ยในเมืองไทยก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักกัน แต่จริงๆแล้วมันอร่อยมากเลย ซึ่ง เจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวจะอบให้กินนะครับ พอดีมัน มีปัญหานิดหน่อยที่ ฝนมันก็ตกวันนี้ฝนตกมากเลยแล้วก็ มืดไปหน่อยเลยก็เลยมีปัญหาเรื่องการจะมาทำไก่อบให้เรากินกัน มันเป็นไก่งวงครับ ชื่อ ฟาร์มไก่งวง ฤาชา นะครับ เขาชื่อฤาชาฟาร์ม ซึ่งเป็น นามสกุลของผมเนี่ย ก็ผมก็ไม่รู้จักกันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ญาติอะไรกันเลย แต่มาชื่อตรงกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาเลี้ยงกันยังไงนะครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ Turkey Thailand Turkey นั่นแปลว่าไก่งวงเนาะ เขาอยู่ที่ภูจานนะครับภูจานคือที่มีลูกรังเยอะๆที่ของสระบุรีอ่ะทะลุมาผู้แคก็ได้ แล้วก็ตัดถนนก็มา อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูฟาร์มกันว่าข้างในเขามีอะไรกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามากันถึงที่แถวนี้เขาเรียกผู้อะไร
ณนาพลานค่ะ
หน้าพระลานที่เขาขุดลูกรังกันเยอะๆเนี่ยแถวนี้ก็เรียก หน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติหรือหน้าพระลาน
อำเภอเฉลิมพระเกียรติตำบลหน้าพลานค่ะ
ตำบลหน้าพระลานแต่ว่าเข้ามาทางซอยเนี่ยซอยที่เขาขุดลูกรังกันเยอะๆเนี่ย
อยู่พื้นที่ติดต่อค่ะใช่
ก็มาที่ฟาร์มเนี่ยผมก็ตกใจว่าใครเอาชื่อผมเนี่ย
ฤาชาฟาร์มค่ะ
ไปตั้ง เป็นชื่อผมเลยเนี่ย ผมก็จะมาดูว่า เอ๊ะผมจะฟ้องเขาดีไหมเพื่อ จะเรียกค่าเสียหายว่าเขาทำไอเนี่ยฟาร์ม เขาเรียกไก่งวงรู้จักไหมครับท่านผู้ชม นั่นนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็เป็น
เราเริ่มจาก
ฟาร์มที่เขาได้ประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็ไก่เขาก็ ตัวใหญ่มีการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างของนอกกับของไทย นะครับ แต่มีปัญหา เรื่องการส่งออกเนี่ย ผมไม่เข้าใจเขาบอกว่าส่งออกไม่ได้ ถ้ามันอร่อยจริงเนี่ยผมเชื่อว่า มันก็น่าจะส่งได้เนาะเดี๋ยวผมจะปรึกษากับท่านรัฐมนตรี ที่คุมการเกษตรกรมปศุสัตว์ดูว่า มันเป็นอะไรที่ชาวบ้านเขาจะได้มีรายได้จากการมารับเอา ลูก
ค่ะ
คอกเนี่ยเอาไปเลี้ยงแล้วก็เอามาขายต่อนี่ได้แต่นี้มันการตลาดมันเขาไม่ซื้อกันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปดูลูกไก่
ลูกไก่งวงค่ะ
งวงนะครับว่า เขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จแต่ไม่มีตลาดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โรงฟักไข่ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอนุบาลลูกไก่นะ
ค่ะ
เขาใช้โรงนี้นะครับฟักด้วยเครื่องไฟฟ้า เชิญครับ
โรงอนุบาลเนี่ยก็จะเลี้ยงกกใช้เวลากกเนี่ยประมาณ3 สัปดาห์ค่ะใช้ไฟกกนะคะ3 สัปดาห์ก็จะถูกย้ายขึ้นไปเตรียมเพื่อที่จะ ขึ้นกรงขุนค่ะ
อ๋อ นี่นะครับ
อันนี้ช่วงเวลาที่เราจะส่งก็คือคร่าวๆตัวประมาณ อันนี้ประมาณ2 สัปดาห์ค่ะ
จับ
อันนี้คือตัว2 สัปดาห์
นี่เป็นลูกไก่ที่ฟักออกมาจากฟาร์มแล้วนะครับฟักออกมาจากฟาร์มแล้วเนี่ย2 สัปดาห์เนาะ
ใช่ค่ะ
2 สัปดาห์จะได้ตัวขนาดนี้ น่ารักน่ารักเนี่ยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่2 สัปดาห์หลังจากออกจากไข่มาแล้ว2 สัปดาห์เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนย้ายไปไว้ที่
โรงขุนค่ะ
โรงขุนอีกทีหนึ่งมันก็จะอยู่รวมกันแล้วก็กินข้าวได้มากขึ้นตัวมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับนี่เก็บไว้ก่อน ตอนนี้ก่อนจะเข้าฟาร์มนะฮะทั่วๆไปเลยก็จะต้องเดินผ่าน น้ำซึ่งฆ่าเชื้อนะครับเพื่อให้ โรงไก่เนี่ยปราศจากเชื้อโรคนะครับ ต้องผ่านน้ำนี่ไม่ว่ารถลาอะไรจะวิ่งไป นะครับ ตอนนี้เราก็มาอีกโรงพักหนึ่งเขาเรียกว่า จากที่เมื่อกี้เราจับให้ดูตัวเล็กๆตัวนั้นนะจากสองสัปดาห์ ที่แล้วก็ตัวขนาดนี้นะ ตอนนี้นะครับมาอยู่ที่โรงนี้แล้ว มันจะใหญ่ขึ้น ก็ตัวใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็3 เดือนแล้วนะเพราะมันกินดีแล้วก็เลี้ยงถูกต้องตามหลักอนามัยของเขาอากาศดียกพื้นขึ้นมาเพื่อไม่ให้ มูลของมันอ่ะมันมีแก๊สอะไรขึ้นไป ถูกตาเตอจะเสียเชื้อโรคนะครับ กี่เดือนแล้วเนี่ย4 เดือนแล้ว นี่นะครับไก่เนี่ย4 เดือนถ้าตัวขนาดนี้นะครับเนี่ยใหญ่เบ้อเริ่มเลยเห็นไหม มานี่แล้วลูกมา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  มาที่ลูกมา
อันนี้คือลักษณะของตัวผู้ค่ะที่มีหงอนแต่ว่าตัวเมียเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะตัวเมียเขาจะไม่ค่อย จะ หัวเกลี้ยงๆอะค่ะหงอนเล็กๆอันนั้นคือตัวเมีย อันนี้คือตัวผู้ ใช่
ตัวผู้จะมีหงอนกัน
เนี่ย ตัวผู้จะมีงวงมีหงอนย้อยๆเนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วตัวเมีย
ตัวเมียก็เขาก็จะเป็นตัวที่อันนั้นนะหัวที่หงอนน้อยๆอะค่ะ อันนั้นอะตัวเมีย
อ๋อ ก็ ตัวผู้เนี่ยมันจะมี หงอน
มีงวง
งวง
มีงวง ตัวเมียมันจะล้นๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าเลย
ตัวผู้เนี่ยส่วนมากมันจะตัวใหญ่กว่าตัวเมียนะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับตอนนี้ยังรวมกันอยู่รวมกันอยู่นะครับตอนนี้ยังรวมอยู่แล้วเดี๋ยวก็
ใช่
พอมันได้อายุก็จะไปแยกสายพันธุ์แล้วเอาตัวผู้ตัวเมียผสมตามสัดส่วนขึ้นมามันจะได้ ผสมกันได้นะครับ โอ้โหว่าไงลูกว่าไง
อ่ะเนี่ยค่ะเห็นไหม เขาเริ่มจะแบบว่าจะฟูขนแล้ว
มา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 เนี่ย มากินแล้ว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 อาหารมาแล้ว มาลูกมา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 
ตัวเมียจะดูออกหัวโล้นหน่อยตัวเล็ก
ตัวเล็กและตัวผู้ถ้าเกิดอายุเขาเกินกว่านี้ค่ะมันจะมีการ
น่ารักดีนะครับ
แผ่ ของปีก ถ้ามีรถแล้วจะดู